นะครับ part สี่ก็มาแล้วนะครับ เรามาเล่น part สี่กันเลยครับ วันนี้เราก็พร้อมเตรียมตัวที่จะไปออกสู้รบกันแล้วนะครับ เอาละครับ เราก็เตรียมตัวสู้รบแล้ว ตอนนี้ผมก็ เตรียมตัวนะครับ เตรียมตัวทำแอปเปิลทอง แอปเปิลทองทำไงอ่ะ เอ้าลืมละเรา แอปเปิลทองทำไงเนี่ย สวยแล้วไง หรือเอาทองมาเยอะกว่านี้ ยกทองมาให้หมดเลย นี่ไงแอปเปิลทอง เอาครับ ป้องกัน obsidian ของเราไว้ก่อนครับ ตอนนี้พี่เอเป็นยังไงบ้างแล้วผมไม่รู้นะครับเนี่ย ผมป้องกันฐานตัวเองไว้ก่อน พี่อาจจะซื้อของไม่ก็พอมันนะครับ แต่ตอนนี้ผมจะเตรียมตัวฐานของผมให้ดีนะครับ เฮ้ย ผมลืม ผมลืมซื้อท่านลูกดอกครับ
ซื้อของ
ได้ซื้อของได้ ลูกดอกอยู่ตรงไหนอะ Arrow อ้าว what ผมลืมทำลูกดอก ไม่นะ ไม่ต้องใช้ธนูก็ได้ แบบนี้อาจจะมีความผิดพลาดสักนิดนึงนะครับ แต่ผมก็พร้อมแล้วนะครับ บุกฐาน สเตเวเลยครับ ผมจะสเตเวแล้วพี่เอก็ไปป้องกันฐานตัวเองกันนะครับ เตรียมแอปเปิลทองไว้ครับ อืม diamond เต็มเลยนะครับเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห ตบเลยเหรอ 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 อือหือเฮ้ยผมเกือบตกแล้วอือหือ ผม ผมถอยทับละ ผมถอยทับ ขอโทษครับ ขอโทษครับ ขอโทษ ขอโทษ แอเบอร์ โทษครับ โทษครับพี่ โทษครับ รุ่นพี่ รุ่นพี่ ขอโทษครับ ผมไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอกครับ นี่แน่ นี่แน่ ตกลงไป อือหือ หือ สูตรผมนี่ใช้ได้เลย เฮ้ย รีบหนี รีบหนี พี่เกิดที่เดิมไหม อ้าว ไม่เกิดที่เดิม ผมบอกแล้วให้นอน เสร็จผม obsidian จ๋า วู้ฮู้ obsidian ใกล้พัง เย้ เอาละครับ ใครกดชอบไลค์ ชอบติดตาม ชอบแชร์นะ อย่าลืมแชร์ไปให้เพื่อนๆนะครับ ใครชอบ map นี้ก็อย่าลืมบอกด้วยนะ วันนี้พี่ Abosscraft ก็ขอลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ วู้ฮู้ เอื้อ